พิซซ่ามาส้มตำ วันนี้ขายส้มตำใช่แล้วค่ะวันนี้ขายส้มตำค่ะ ขอชิมบ้างได้ไหมอ่ะ
วุ่นวายเหมือนตายวันแรก
เฮ้ย
พิซซ่ามาส้มตำวันนี้ขายส้มตำใช่แล้วค่ะ
นี่นะครับทุเรียนนะครับทุเรียนเอาลูกเล็กมาเพราะว่ามันแบบสุกแล้วก็เลยจะเอามาปอก ทุกคนเขาเริ่มปอกกันยังไงสอนก่อน ปอกจากตรงนี้เหรอ หรือว่ายังไง นึกว่าบินไม่บินครับไม่บิน ไม่บินไม่บิน ทุกคนสอนก่อนว่ากดยังไงเอ้ยสอนก่อนว่าปอกยังไงอันดับแรกก่อนต้องทำยังไงเอ่ย ไม่เขาก็ปอกไม่เป็น <laughs> เอาเร็วปอกยังไงเอาให้ถ้าเริ่มจากตูดต้องตัดตูดออกก่อนไหมหรือว่ายังไง กรีดตามช่อง กรีดตามช่อง เอ้า ลูกแบบนี้เขาปอกไม่เป็นวะ โอ้ ถุงมือก็บางเสียเหลือเกิน อ่ะ เสร็จปุ๊บยังไงต่ออีกช่องหนึ่ง โอ้ น้ำแล้วมาก คอยดูว่าจะได้หรือเปล่า ผ่าออกทีละหนึ่ง ผ่าออกทีละหนึ่ง โอ้นี่ไงมันก็ไปจบกันนะนี่ ก็ แค่เพียงคนธรรมดามันคงจะไปไม่มีปัญญา เฮ้ย นี่ทุกคนดูนะดูนะ โอ้ว้าว เฮ้ยปอกเป็นอยู่นะเว้ยว่าไป มันก็ได้อยู่นะดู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  นี่ดู ทุกคนโอ้ย โอ้สีสวยมากดูดิ นี่เอ้ยมัน ได้อยู่นะ แต่จะแกะยังไงล่ะทีเนี้ยจะแกะออกมาจากตรงนี้ยังไง แป๊บนึงนะ เก่งจังเลย สักครู่นะ เนี่ยตอนแกะตรงนี้แหละฟอร์ดจะออกไม่ได้เนี่ย ออกไม่ต้องเอาออกอีก สักครู่สักครู่รอแป๊บ อุ้ยสีแบบเนื้อสวยมากเลย โอเคครับได้ นี่มาแล้ว โอเคสรุป นี่ <laughs> ทุกคน เราออกไม่หมดอ่ะมันได้ซัมนี่แหมแต่มันก็สวยอยู่เดี๋ยวรอดูนะว่าผมถ่ายผมแกะออกมาเสร็จจะเป็นยังไง ชื่อ หุย ได้เฉยนี่อ่ะ นี่นะ ต้องกรีดลึกๆโอเค คอยดูว่ามันจะนี้ไปหนึ่งแล้วนะทุกคนได้หนึ่งแล้วไปอีกหนึ่งไป มันต้องกรีดลึกใช่ไหมได้แต่ว่ามันจะไม่ให้เห็นอันนี้นะ เดี๋ยวมันจะปลิว อ่ะเริ่ม โอ้โห ถุงมือมันไม่แน่นอ่ะ ไป อันนี้ใหญ่มาก เริ่มอยู่ตรงนี้ โอ้ ไหนวะ แป๊บนึงนะทุกคนรอก่อน เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เนาะ เฮ้ย ทุกคนนะได้แล้วหนึ่ง สองสาม นี่เอ้ยเป็นอยู่นะ อุ้ยแต่ว่ามันติดตรงนี้เนาะ มันแบบมันติดตรงแบบไม่สามารถเอาเนื้อมันออกจากไอ้ตรงข้างๆได้อะ นี่ โอ้โห ดูสิ ทุกคนดูนี่ เน้นเน้น สวยๆงามๆแบบนี้เลย ทำไมมันดูเละจังเลยวะ พี่ไปที่ไปปลูกต้นไม้ กรอบนอกข้างใน แงะแบบนี้เละ ไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะพี่ แกะไม่เป็นจริงถ้าแกะแบบนี้ได้ก็ถือว่าแบบ สุดยอดละ หาวิธีก่อนต้องทำยังไง ต้องเป็นภูก่อนเนาะหมายถึงตัดออกเป็นภูอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวลอง อู้ได้ตั้ง5 ภูอ่ะคุ้มนะทุกคนขนาดลูกไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ หมายถึงว่าให้ตัดออกเป็นภูก่อนอย่างนี้บอก หูดินี่ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย my gosh ครับ นี่เหรอนี่แบบนี้ใช่ไหมทุกคน จะสี่แมนบอ แล้วให้จังไหนต่อ โอเค โอ้ย อันนี้ เปลือกทุเรียนตก มันก็ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้ดูอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ผมจะผ่านี่ออกมาให้หมด แป๊บหนึ่งนะ ชวบ ไม่ออกอีก นี่ มาละมาละเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันละ อ๋อเขาให้เอาออกจากตรงนี้ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจละ แป๊บหนึ่งนะ เข้าใจละ นี่ อ่ะแล้วทำไงต่อ <laughs> อ่ะทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้เราทำไงต่อสมมติว่าเราได้มาแบบนี้ละ อ๋อกลางภูอ๋อ อย่างนี้เลยโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ get ละ อ่ะทีนี้ ตรงกลางนะ อ๋อ ปอกเสื้อไม่เป็นตั้งนานปอกผิดโอ้ยไม่ใช่ปอกไม่เป็นปอกผิดวิธีมาตั้งนาน เข้าใจแล้ว เอาแล้วมันไม่ อ่ะ แป๊บนึงนะ นี่นะทุกคน กำลังเอาแบบตรงกลางตรงกลางออก อ๋อแต่ว่าอย่าให้โดนเนื้อใช่ไหม เดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย นี่ อุ้ย นี่เอาแล้วทีนี้ต้องทำยังไงต่อ แล้วมันจะออกยังไงได้ ปาดตรงนี้เหรอ อุ้ยสวยว่ะอุ้ยสวยว่ะ สวยว่ะ อ่ะ จับภู งัดออก เอาให้ คว่ำเนื้อลงเดี๋ยวค่อยดึงออก โอ้ย เฮ้ย